วันนี้ผมมีเวลา สิบยี่สิบ นาทีนะ เพราะว่าเมียให้เวลาแค่นี้นะครับผม แต่ก็อยากตกนะ ดีก็ไม่ได้ตก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะได้ผลงานหรือเปล่า ยี่สิบ นาทีนะ โอเค ไปดูกันเลย โอ้มืดมาแล้วฝนจะตกแล้ว แม่ง โอ้โห ตัวใหญ่ครับทุกคน เมื่อกี้น่าจะเห็นกันหมดเลย ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แต่กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะ ไม่ไม่ลองย้ำอีก ขอสามรอบ กลับเลย พุ่งออกมานี่บุ๊บเลย เขาแต่มันไม่ตามนะ เหมือนมันระแวงอะไม่งั้นก็เป็นปลากระสูบนะ แบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยว ระแวงไหม ถ้าตามกัดอีกนี่ โอ้โห มึงโคตรแบบ คือมึงแบบดุมากอะถ้ามึงตามกัดอีก เงียบว่ะทุกคน เงียบเว้ย ไม่ตามอีกนะครับ น่าจะรำคาญหรือเปล่า ไม่หิวอะแต่รำคาญ ไม่หิวนะแต่รำคาญอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ คาบเลย งับเลย เนี่ยเนี่ยมันเหมือนมี มันเหมือนมีอะไรตามนะ แต่มันไม่ มันไม่กัดอ่ะ กูจะเสียเวลาอีกสองสามไม้ อ่ะสามไม้พอ เสียเวลาสามไม้พอ อ่ะ มา ไม่กัดกลับแล้วนะ โอเคหนึ่ง หนึ่งแล้วนะ เสียเวลามากพอละ โอ เคสองได้ สุดท้าย ไม่กัดครับสามพอไม่ตื้อโอเคครับประมาณนี้ เวลาผมน้อยจริงๆเออเดี๋ยว รอบหน้าถ้ามันมี โอกาสได้ไปตกปลาเดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดูนะครับโอเคก็ กดไลค์กด subscribe ไว้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ได้แค่เสียวนะฮะได้แค่เสียวจริง มีเวลาน้อยจริงๆขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ